สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ราศีกันทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งกับ EP พิเศษของเปิดฟ้าส่องดาว นะครับกับดาวใหญ่ที่กำลังจะยกย้ายในวันที่ 1 มีนาคม ซึ่งก็คือเทพพระเสาร์นั่นเองนะครับก็เป็นถึง1ใน3ตรีเทพใหญ่ ที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญในดวงชะตามาก ดังนั้นการขยับย้ายเรือนในแต่ละครั้งเนี่ยจึงจะส่งผลกระทบต่อดวงชะตาค่อนข้างที่จะ มากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายก็มีเรื่องดีก็มีนะครับมันก็มีกันทั้งสองด้าน และที่สำคัญนะครับชาวกันเองก็เช่นกันพระเสาร์นั้นท่านเป็นดาวปุตตะของชาวกัน ปุตตะอันหมายถึงลูกเล็กเด็กแดงนะครับบริวารบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องลูกจ้างหรือว่าผู้ที่อ่อนแอกว่า นอกจากนี้ก็ยังหมายรวมไปถึง ความสนุกสนานการเดินทางความตื่นเต้นไปกับเรื่องราวใหม่ๆ การริเริ่มการลงทุนหรือว่า ได้โชคจากการเสี่ยงหรือว่ามีโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามา จนเกิดความดีอกดีใจตลอดไปจนถึง การตั้งครรภ์และก็การเกิดใหม่ด้วยนะครับ พระเสาร์ดาวปุตตะก่อนหน้านี้ท่านเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของตัวเองมาตั้งแต่ ช่วงวันที่ 5 ธันวาคมปี 63 ยาวเรื่อยมาไปจนถึง ปัจจุบันก็คือมีนา 66 นะครับจริงๆดาวที่เป็นเกษตรเนี่ยดูเหมือนว่าจะส่งผลดีอีกทั้งดาวพฤหัสก็มาเร็งชะตาของชาวกันนะครับก็มอบโชคมอบความสำเร็จให้อีกมากมาย มันก็น่าจะเป็นจังหวะของ ปีทองสำหรับชาวกันนะในช่วงที่ผ่านมา แต่สังเกตไหมว่า ทำไมมันถึงยังมีเรื่องทุกๆเรื่องคอยกังวลหรือหยิบจับทำอะไรก็แล้วแต่มันก็เต็มไปด้วยความเหนื่อยยากและก็ลำบาก นั่นก็เพราะว่าพระเสาร์ในตำแหน่งนี้ท่านเป็นพินทุบาทต่อดวงชะตาดังคำครูที่ว่าเมื่ออาทิตย์ภูมิทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนา พุธเป็น9จันทร์กับชีวาเป็น8ท่านก็ถือว่าดวงชะตากำลังอยู่ในช่วงฝ่าฟันมรสุมนะครับ แต่ก็โชคดีอยู่ตรงที่พระเสาร์ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นพินทุบาทแต่ว่าท่านก็มีความมั่นคงเป็นถึงเกษตราธิบดีด้วย แล้วไหนจะได้รับโชคได้รับโอกาสจากดาวพฤหัสที่เข้ามาให้การอุปถัมภ์หนุนส่งแก่ดวงชะตานะครับชีวิตจึงไม่ได้เลวร้ายซะทีเดียวหรือเสมอไปถึงแม้การเริ่มต้นอาจจะดูเลวร้ายอยู่บ้างแต่พอไปปลายแล้วกลับจะได้ดีขึ้นมาหรือแม้แต่เหตุการณ์หรือว่าอุปสรรคนานานับประการที่มันมีเข้ามาอิทธิพลกับดวงชะตาหรือเข้ามาหักเหเข้ามาเปลี่ยนแปลงในการ ดำเนินชีวิตอยู่นั้นสุดท้ายแล้วคุณกลับจะได้พบช่องทางใหม่ที่มันมีโอกาสที่ดีกว่าเดิมหรือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเดิม นะครับ ในวันที่ 1 มีนาคมปี 2566 นั้น พระเสาร์ดาวปุตตะท่านจะยกย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอรินะครับอริซึ่งก็แปลว่าปัญหาสิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องได้เข้าไปเผชิญเข้าไปแก้ไขด้วยตัวเอง แม่หลายคนฟังแล้วก็ตกอกตกใจ นี่ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหนื่อยยังไม่พออีกเหรอ ใจเย็นๆนะครับคือจริงๆเนี่ยพระเสาร์ท่าน ก็มีความสัมพันธ์กับพระพุธซึ่งก็เป็นดาววาสนาและก็ดาวการงานของชาวกันในลักษณะเป็นคู่สมพลกัน และต่างฝ่ายก็ต่างเกื้อกูลส่งกำลังให้แก่กันและกันในลักษณะถ้อยทีถ้อยอาศัย ความกดดันและอุปสรรคมากมาย ก็จะเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตต้องเดินดิ้นรน จนก่อเกิดอยู่บนความสำเร็จ แล้วก็จะอยู่เหนือทุกปัญหาด้วยนะครับ ดังนั้นการที่พระเสาร์ดาวปุตตะท่านเดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริ อำนาจและบารมีจะสูง การงานจะดี หรือจะได้หยิบจับทำงานสำคัญสำคัญบางอย่างนะครับ ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นกับโครงการอะไรบางอย่างในระยะยาวก็ได้ นะครับ หรือหากก่อนหน้านี้ภารกิจใดก็ตามหรือโครงการใดก็ตามที่มันเคยอยู่ในหัว อยากจะทำแต่ว่ามันก็ยังไม่มีโอกาสยังไม่พร้อม หรือว่าบางท่านก็อาจจะได้ริเริ่มทำลงไปบ้างแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ทำแบบจริงๆจังๆ หรือว่ายังไม่ได้สำเร็จเสร็จสมบูรณ์ดี จากนี้ไปนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะครับปี 2566 พอพระเสาร์ท่านยกย้ายเรือน มันก็มีโอกาสที่จะได้ผลักดันกันอย่างเต็มที่ เป็นจังหวะที่ดีที่สุดเลยก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะครับไปจนถึงวันที่ 19 เมษายนคือนาทีทองของชาวกันทั้งหลาย โอกาสอะไรที่มีเข้ามาในช่วงนี้ให้รีบไขว่รีบคว้านะครับเป็นช่วงจังหวะนาทีทองจริงๆที่มีโอกาสจะสำเร็จได้ดีมาก อย่าปล่อยให้ล่วงเลยไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเลย 19 เมษาไปแล้ว ดาวพฤหัสที่คอยอุ้มส่งหนุนดวงชะตาอยู่ ท่านก็จะเดินเข้าไป อยู่ในเรือนมรณะกลายเป็นพินทุบาทนะครับ โอกาสที่จะคิดอะไรหรือว่าทำอะไรแล้วมันเกิดความผิดพลาดหรือว่าเกิดอุปสรรคขึ้นมามากมายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่สูง แต่เอาละภาพโดยรวมนะครับหลังจากที่พระเสาร์ท่านยกย้ายเรือนไปแล้วก็จะเริ่มมีโชคเข้ามามากขึ้น สามารถที่จะทำมาหารายได้สร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วย นั่นก็เพราะว่าดาวปุตตะท่านเข้ามาอยู่ในเรือนอริก็จริง แต่ก็เป็นเรือนคู่มิตรเมื่อเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะบันดาลโชคบันดาลลาภให้ก่อเกิดขึ้นมาได้ง่ายนั่นเองนะครับ และเมื่อพระเสาร์ท่านเข้าไปอยู่ในเรือนอริก็จะส่งผลถึงพระพุธซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวกันด้วยนะครับ ก็จะทำให้เจ้าชะตานั้นมีความกล้ามีเป้าหมายมีจุดมุ่งหวัง มีแรงกระตุ้นอยู่ภายในให้ต้องมีแรงผลักดันเดินไปข้างหน้าได้มากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับ อยากจะออกไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมประดับให้กับสมอง เพื่อที่จะเพิ่มทางเลือกให้กับตัวเองนั้นได้กว้างขึ้นมากขึ้น หรือว่า อาจจะได้เข้าไป ข้องแวะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อแรงศรัทธาในจิตวิญญาณ หรือว่าศาสตร์เร้นลับอะไรบางอย่างมากขึ้นนะครับ เพราะว่าพระเสาร์ในเรือนของพระราหูมันก็คือความเชื่อมั่นและก็แรงศรัทธาเป็นอย่างมาก ถ้าจะบอกว่าจนถึงกับงมงายก็คงจะไม่ได้พูดเกินไปนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เกิดความเสียหายแต่อย่างไรหรอก เพราะว่าพระเสาร์ที่อยู่ในเรือนคู่มิตรใหญ่นั้น มันก็จะหมายถึงความเชื่อและแรงศรัทธาจะนำพาก่อให้เกิดกำลังใจและก็ ความเชื่อมั่นมากกว่าเดิม กับเส้นทางแห่งความเป็นเอกอุเพื่อเดินทางไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้ได้สำเร็จ นะครับเจ้าชะตาก็จะได้รับอิทธิพลจนเกิดความเชื่อมั่นเกิดกำลังใจให้ฝ่าฟันต่ออุปสรรคต่างๆนานา หากแม้นต่อให้มีศัตรูปรองร้ายก็จะจางหายนะครับแพ้ภัยไปเองนะครับจะเป็นในลักษณะอย่างนั้น อีกทั้งตามตำราครูท่านก็บอกเมื่อพระเสาร์โคจรมาเป็น6ต่อดวงชะตาครูท่านว่า มีโอกาสจะได้ลาภใหญ่มาต้องใจให้สำราญอุรานะครับดังนั้น โชคลาภวาสนาเงินทองผลประโยชน์ของกินของใช้ตลอดรวมไปจนถึงภาระหน้าที่ทรัพย์สินต่างๆนานาจะบริบูรณ์พรั่งพร้อมไปด้วยกำลังของเจ้าชะตาที่จะนำพาความสำเร็จเกิดขึ้นให้กับตัวเองนะครับ แต่สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังอยู่บ้างก็คือเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยออดๆแอดๆไม่สบายตัวจากโรคเก่าที่รักษาไม่หายหรือโรคประจำตัวนั่นแหละครับ หรืออาการปวดตามข้อตามกระดูกเมื่อยตามกล้ามเนื้อตามเส้นเอ็นต่างๆจากการตรากตรำทำงานที่หนักจนเกินไปนะครับและนอกจากนี้ความซุ่มซ่ามหรือว่าไม่ระมัดระวังจากการทำงานหรือการกระทำกิจกรรมใดๆก็ตามที่มันมีความเสี่ยงก็อาจจะเกิดบาดแผลเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นของแหลมทิ่มตำของมีคมบาดตลอดรวมไปถึงของร้อนที่ไหม้และลวกก็อาจจะเกิดเป็นบาดเป็นแผลขึ้นมาได้อีกเช่นกันนะครับ อีกทั้งพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวปุตตะท่านเดินเข้าไปอยู่ในเรือนอรินั้นมันก็มักจะมีปัญหากับคนใกล้ตัวนะคนที่เคยสนิทเคยรักกันเนี่ยก็อาจจะมีความระหองระแหงในความสัมพันธ์เกิดขึ้นมาได้ง่าย หากคุณเป็นที่โดดเด่นขึ้นมาภายในองค์กรในที่ทำงานของคุณนะครับก็อาจจะเจอกระแสต่อต้านนะครับทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเลยจากคนใกล้ตัวนี่แหละหรือว่าผู้ที่มี ส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับ แต่ก็ อย่างที่ผมได้บอกนั่นแหละนะครับพระเสาร์ท่านเดินเข้าอริเนี่ยชาวกันค่อนข้างจะมีชะตาเข้มแข็งศัตรูทำอะไรไม่ได้หรอกมักจะแพ้ภัยไปเองแต่ก็ อาจจะรำคาญหูหรือว่าหงุดหงิดใจอยู่พอสมควรกับคำพูดซุบซิบนินทาว่าร้ายในยามลับหลังนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกขออย่างเดียวอย่าไปหลงผิดเป็นถูกหรือเห็นถูกกลายเป็นผิดก็แล้วกันอย่าไปคิดตามคนนอกที่เขาหลอกจูงจมูกพาไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไปนะครับดาวพฤหัสท่านเดินเข้าสู่เรือนมรณะกลายเป็นพินทุบาทอีกดวงหนึ่ง ความเศร้าหมองในจิตมันก็อาจจะมีสภาวะทางอารมณ์ความอ่อนแอทางจิตใจมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะครับ ในเมื่อช่วงจังหวะที่จิตใจอ่อนแอเนี่ยมักจะถูกหลอกหรือว่าถูก ชักจูงได้ง่ายๆก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีนิดหนึ่งนะครับศีลธรรมก็ต้องมีนะแล้วความดีท่านก็จะคุ้มครองเองไม่ต้องห่วงหรอกชาวกันนั้นนะครับหรือต่อให้บางครั้งอาจจะจำเป็นต้องได้พิสูจน์ตัวเองอยู่บ้างกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจมีอิทธิพลก็อย่าได้ท้อแท้จิตใจไปซะก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ชาวกันนั้นต้องได้สั่งสมบุญและก็บารมีของตัวเองในช่วงนี้ ตลอดลงไปจนถึงเรื่องของบุตรหลานบริวารเองช่วงนี้ก็อาจจะดื้อสักนิดหนึ่งนะครับนั่นก็เพราะว่าปุตตานั้นเข้าไปอยู่ในเรือนอรินะครับก็ต้องระมัดระวังเอาไว้สักนิดหนึ่งโดยเฉพาะวาจาอาจจะนำพาให้ความสัมพันธ์เกิดความระหองระแหงเกิดขึ้นได้อะไรที่อดได้ก็ขอให้อดอะไรที่ทนได้ก็ขอให้ทนนะครับเพื่อเห็นแก่ส่วนรวมเพื่อเห็นแก่ครอบครัวโดยเฉพาะกับคนของตัวเองต้องรักษาน้ำจิตน้ำใจรักษาความสัมพันธ์กันให้มากๆเรื่องในอย่าเอาออกเรื่องนอกอย่าเอาเข้ามานะครับเพราะมันจะยิ่งเป็นการโหมกระพือก่อให้เกิดเหตุปัจจัยในการสร้างปัญหาให้แรงขึ้นกว่าเดิมอีกเหล่านี้คือสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังอยู่บ้างสำหรับชาวกันนะหลังจากที่ พระเสาร์ท่านยกย้ายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเจ้าชะตานั้นมีกำลังนำพาให้เข้มแข็งอยู่นะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาก็จักไม่พ่ายแพ้ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสท่านจะเดินเข้าสู่เรือนมรณะนะครับอาจจะหาที่พึ่งได้ค่อนข้างที่จะยากหน่อยแต่ด้วยตัวเองก็ยังเป็นที่พึ่งพาให้กับตัวเองได้อยู่หรือแม้แต่คนใกล้ตัวอาจจะพึ่งพาได้ยากลำบากมากขึ้นแต่กลับกันนะครับคนทางไกลคนต่างถิ่นที่อยู่ไกลกันนะครับอาจจะให้การส่งเสริมกันได้ดีมากกว่านะครับดังนั้น ก็พยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นก็แล้วกันนะแล้วเรื่องของโอกาสเรื่องของการงานการเงินเนี่ยจะรุ่งโรจน์มากขึ้นนะครับเพราะว่าบางโอกาสมันก็อาจจะได้มาง่ายๆแบบเสน่หาเมตตาด้วยซ้ำไปแต่ว่าส่วนใหญ่คนกันเนี่ยก็มักจะตายน้ำตื้นนั่นแหละครับตายเพราะความซื่อตรงบางครั้งก็ซื่อเอาซะจน หลุดโค้งเลยโค้งไปก็หลายครั้งหลายหนนะครับหรือถือศักดิ์ศรีถือความถูกต้องมันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าหาชาวกันได้ค่อนข้างที่จะยากผู้หลักผู้ใหญ่เองเขาก็ มักจะมองข้ามความสำคัญไปนะครับเพราะว่าประจบไม่เก่ง นะครับแต่ว่าก็เน้นการกระทำรับใช้ดีมีความจริงใจนั่นแหละดังนั้นหลังจากนี้พยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นสักนิดหนึ่งเนาะเข้าไปขันอาสารับใช้เสนอตนเสนอตัวเอาความสม่ำเสมอเข้าว่าเอาความขยันและก็ความจริงใจเข้าสู้นะครับมันเป็นช่วงจังหวะของการทำคะแนนแล้วก็สั่งสมแต้มบุญเพราะว่าถ้าคุณมีความเพียรพยายามที่มากพอก็จะได้รับการอุปถัมภ์กลับแบบลับๆในลักษณะปากก็ว่าแต่ว่า ลับหลังก็กลับช่วยเหลืออยู่นะครับยิ่งข้ามไปปี67นะความเพียรเนี่ยจะเป็นผลความไว้ใจที่สั่งสมมาเนี่ยจะบังเกิดนะครับอะไรก็ตามที่ อุตสาหะมาตั้งแต่ปี66เข้าปี61จะสำเร็จผลแล้วนะครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงปี68 69ความมั่นคงจะสมบูรณ์มากนะครับมากล้นด้วยบารมีที่สั่งสมไปนั่นแหละก็ขอให้อย่าไว้วันนะครับกับความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายที่กำลังจะเกิดถึงแม้ว่า ดวงชะตาในแต่ละคนเนี่ย อาจจะถูกกำหนดมาไม่เหมือนกัน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ตั้งอยู่บนเงื่อนไขที่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วดังคำสอนของพระพุทธองค์นั่นแหละครับ แต่จริงๆแล้วชาวกันเนี่ยเป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขารักใคร่เมตตาและก็เอ็นดูนะ เสมือนกับ พ่อแม่ที่ดูแลลูกหลานคนสุดท้องดูยังไงก็อย่างนั้นแหละครับ เพียงแต่ว่าก็มักจะมีอารมณ์ส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงนั่นแหละก็อาจจะ ตรงจนเกินไปด้วยในบางครั้งนะครับ ปี 66 เนี่ยก็พยายามอย่าดื้อมากก็แล้วกัน อย่าปีนเกลียว แล้วก็รับฟังความคิดเห็นความ ชี้แนะของผู้หลักผู้ใหญ่เขาไว้บ้างจะเป็นการดีต่อชะตาตัวเองนะครับ อย่างอื่นไม่มีปัญหาโดยเนื้องานนะมีงานเยอะจนเหนื่อยนู่นแหละ แต่ก็จะนำมาซึ่งรายรับรายได้ที่ก่อเกิดเข้ามามากขึ้นนะครับ ก็ขอให้สมหวังขอให้สำเร็จ สวัสดีครับ